สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Demo Story กันอีกครั้งนะครับ ผมสเตฟเช่นเคยนะครับผมเราพบกันเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสเตฟนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาฟัง Demo Story นะครับทั้ง EP 1 EP 2 แล้วก็คลิป Demo Live ของพวกเรานะครับ ซึ่ง Demo Live เองเนี่ยก็จะมีประเด็นต่างๆนะครับ ทางการเมืองเองก็ดีนะครับ เศรษฐกิจเองก็ดี หรือสังคมนะครับ หรือที่เป็นประเด็นร้อนอยู่เรื่องวัคซีนนะครับ ที่พวกเราชาวไทยทุกท่านก็ประสบปัญหากันอยู่นะครับ ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ก็ยังไงนะครับฝากทุกท่านนะครับ ก่อนฟังนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทั้งช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ Twitch ของพวกเรานะครับ Demo Podcast นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับสเต็ปนะครับมีเรื่องเล่าสนุกๆมาให้ฟังเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ในวงการช็อกโกแลตนะครับที่ทุกคนนะครับชอบทานเป็นอย่างมากนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าช็อกโกแลตนั้นมีความหวานนะครับ ให้พลังงานนะครับ วันนี้ทุกท่านเนี่ยก็คงจะรู้จักช็อกโกแลตชื่อดังอย่างHershey เองก็ดี Mars เองก็ดีนะครับ แล้วก็ M&M นะครับเป็นช็อกโกแลตนะครับจาก 3 เจ้าสัญชาติอเมริกาที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าทั้ง 3 แบรนด์นี้หรือ 3 เจ้านี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกันยังไง เอาละครับ เดี๋ยววันนี้ผมสเตฟนะครับก็จะมา เล่าให้ทุกท่านนะครับได้ฟังได้รู้ว่าเฮ้ย แบรนด์พวกนี้มันมีความเป็นมายังไงคร่าวๆ แล้วก็ทำไมถึงมีคำกล่าวว่าช็อกโกแลต M&M นะครับเกิดจากความเคียดแค้นนะครับ ความโกรธเกรี้ยวของวงตระกูลใหญ่ของเจ้าตลาดนี้อย่างตระกูล Hershey และตระกูล Mars นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำความรู้จักพร้อมๆกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู M แรกนะครับ ซึ่ง M แรกเนี่ยจะมาจากตระกูล Hershey นะครับ ซึ่ง Hershey เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของวงการที่มีอายุมามากกว่า100 ปีนะครับ โดย Hershey นะครับก่อตั้งโดยคุณมิลตันเฮอร์ชี่นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าพ่อช็อกโกแลตนั้น คุณมิลตันเนี่ยก็ผ่านอุปสรรคมามากมายนะครับทั้งเป็นพนักงานร้านคาราเมลนะครับ ร้านขนมต่างๆ ซึ่งคุณมิลตันเนี่ยมีความชื่นชอบในคาราเมลอยู่แล้วด้วย และท่านก็ได้สะสมเงินนะครับ ก่อตั้งบริษัทคาราเมลขึ้นมา จนกระทั่งนะครับมีไอเดียริเริ่มที่จะทดลองสร้างโรงงานช็อกโกแลตขึ้น คุณมิลตันเนี่ยเล็งเห็นว่า ช็อกโกแลตเนี่ยครับจะเป็น Product หรือว่าสินค้าที่สามารถขายได้ตลอดไป ซึ่งผิดกับคาราเมลนะครับที่จะได้รับความนิยมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ คุณมิลตันนะครับก็ได้ทดลองผิดลองถูกนะครับ พัฒนาสูตรของช็อกโกแลตนะครับ จนมั่นใจว่าสูตรนี้แหละจะเป็นที่นิยมนะครับในสหรัฐอเมริกานะครับ จนนะครับมีการตัดสินใจครั้งใหญ่นะครับของคุณมิลตันก็คือการขายธุรกิจคาราเมลจนหมดเกลี้ยงเลยครับ และทุ่มทุนทั้งหมดนะครับไปกับโรงงานช็อกโกแลต คุณมิลตันเนี่ยได้ซื้อที่ดินจำนวนเกือบ 3,000 ไร่นะครับในเพนซิลเวเนีย เพื่อสร้างทั้งเมืองนะครับแล้วก็สร้างโรงงานที่ใหญ่ที่สุดของตนเองนะครับซึ่งภายหลังเนี่ยเมืองนี้ถูกตั้งชื่อว่าเมืองเฮอร์ชี่นะครับผม และผลิตภัณฑ์ของเฮอร์ชี่เนี่ยก็โด่งดังเป็นอย่างมากเพราะได้รับการชื่นชอบรสชาติที่อร่อยหวานแล้วก็มีพลังงานที่มาก นอกจากนั้นเองยังเป็นผู้ผลิตทั้งช็อกโกแลตที่เป็นสำเร็จรูปแล้วก็ชงนะครับแล้วก็ตัวช็อกโกแลตที่จะนำไปทำเป็น product อื่นๆอีกมากมายนะครับของ Hershey ซึ่งทำให้ธุรกิจของคุณ Hershey เนี่ย เติบโตเป็นอย่างมากนะครับและนอกนั้นยังไม่พอนะครับยังพัฒนา product หนึ่งซึ่งมีชื่อว่า Hershey Kiss นะครับ พอออกมาในตอนแรกเนี่ยก็บูมมากๆในหมู่วัยรุ่นของอเมริกาครับขายดิบขายดีจนโรงงานเนี่ยใหญ่ขึ้นมากๆนะครับผมทำให้คุณมิลตันเฮอร์ชี่นะครับพาเฮอร์ชี่เนี่ย ก้าวเป็นอันดับหนึ่งของวงการช็อกโกแลตในยุคนั้นนะครับการบริหารก็สืบทอดตกต่อมาเป็นรุ่นสู่รุ่นและจนถึงรุ่นของคุณวิลเลียมเมอร์เล่นะครับที่เป็นผู้บริหาร Hershey ในตอนนั้นมีลูกชายชื่อว่าบรูซเมอร์เล่นะครับบรูซนั้นเป็นคนที่มีความสามารถนะครับสามารถแก้ปัญหาต่างๆของ Hershey ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการทางการตลาดนะครับการขนส่งนะครับการผลิตเองก็ดีแต่ว่าคุณวิลเลียมเนี่ยดันมองไม่เห็นความสำคัญและความเก่งกาจของเจ้าหนูบรูซนะครับมีแผนนะครับที่จะยกโรงงาน Hershey เนี่ยให้คนอื่นมาสืบทอดทีนี้บรูซเนี่ยก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าพ่อเนี่ยทำไมถึงมองไม่เห็นความสำคัญของตัวเองทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ทำให้บริษัทเนี่ยผ่านวิกฤตต่างๆนานาได้บรูซเมื่อเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยก็เลยคิดจะลาออกจาก Hershey นะครับไปทำบริษัทของตัวเองแล้วนี่ก็คือเรื่องราวของ M แรกนะครับผม และเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ M2 นะครับ M2 ในที่นี้คือตระกูลอีกตระกูลหนึ่งนะครับที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Hershey นะครับนั่นก็คือตระกูลมาครับโดยในที่นี้ผมก็จะขอพูดถึงมาคนพ่อก่อนนะครับก็คือคุณแฟรงค์มานะครับผู้มีลูกชายชื่อว่าฟอเรสต์มานะครับโดยคุณแฟรงค์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทช็อกโกแลตมานะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน4จตุรเทพของบริษัทช็อกโกแลตในอเมริกานะครับผมว่าทุกท่านก็คงเคยได้ทานช็อกโกแลตมากันอยู่แล้วนะครับ โดยก่อนหน้าที่จะมาตั้งบริษัทได้เนี่ยคุณแฟรงค์มาเนี่ยแต่เดิมครอบครัวแกก็ทำช็อกโกแลตอยู่แล้วนะครับแต่เป็นช็อกโกแลตแบบ hand dipper นะครับซึ่งก็ทำภายในครอบครัวและก็ต่อมานะครับคุณแฟรงค์เนี่ยก็ได้ขยายธุรกิจของตัวเองออกมาแต่ก็ยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่มีความล้มเหลวหลายครั้งนะครับจนสุดท้ายนะครับคุณแฟรงค์นะครับเหลือต้นทุน อีกนิดหน่อยนะครับในการทำธุรกิจนะครับเลยชักชวนฟอเรสต์ลูกชายของตัวเองนะครับมาร่วมเสนอไอเดียเพื่อแก้วิกฤตการณ์ในครั้งนี้นะครับฟอเรสต์เนี่ยซึ่งเป็นคนยุคใหม่ในช่วงนั้นนะครับแล้วก็จบวิศวกรรมอุตสาหการมาด้วยก็มีไอเดียนะครับในการสร้างขนมในรูปแบบใหม่ นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยออกมาในรูปแบบ product ที่ชื่อว่า Milky Way นะครับ ซึ่งเป็นช็อกโกแลตบาร์ที่โด่งดังมากๆในปี 1923 เพราะมันมีความร่วมสมัย รสชาติที่แปลกใหม่ และยังเหมาะสมกับช่วงเวลานั้นในพอดีที่วัยรุ่นอเมริกานะครับกำลังฮิตการทานมิลค์เชคอยู่เลยนะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์ Milky Way นะครับของตระกูลมาเนี่ยโด่งดังแล้วก็ขายดีเป็นอย่างมาก ทั้งพ่อแม่ซื้อให้ลูก วัยรุ่นซื้อทานกับเพื่อนนะครับ ทานเป็นอาหารเช้ากับซีเรียลอาหารเช้า ทานกับนมตอนเช้านะครับผม จนทำให้บริษัทมาเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ยอดขายเนี่ยเติบโตมากกว่า 10 เท่า ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็ทำให้บริษัทมานะครับที่ผลิตช็อกโกแลตบาร์เนี่ยกลายเป็น1ใน 4 ยักษ์ใหญ่ของอเมริกาในทันทีนะครับ ตัว Forrest เนี่ยเมื่อประสบความสำเร็จกับ product นี้แล้ว ก็พยายามหาสิ่งใหม่ๆ มาเสนอต่อแฟรงค์คนพ่อตลอดเวลานะครับ แต่แฟรงค์เองเนี่ยกลับมีนิสัยที่แปลกนะครับ ก็ปฏิเสธฟอเรสต์จนเรื่อยมานะครับ และก็ใช้กลยุทธ์อีกกลยุทธ์หนึ่งที่แตกต่างจากฟอเรสต์นั่นคือการเข้าเทคโอเวอร์บริษัทช็อกโกแลตบาร์ต่างๆ ที่เป็นบริษัทเล็กๆนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยฟอเรสต์เองก็ไม่ชอบวิธีการแบบนี้อยู่แล้ว เพราะตัวเองเนี่ยมีไอเดียสร้างสรรค์ มีวัตถุดิบต่างๆนะครับที่นำมาเสนอเพื่อจะได้ออก Product ในการแข่งขันกับบริษัทอื่นๆนะครับ ทีนี้พอฟอเรสต์นะครับโดนปฏิเสธหนักเข้าหนักเข้า ก็เกิดการอดรนทนไม่ไหวนะครับ บอกแฟรงค์นะครับคนพ่อนะครับว่า ผมต้องการสิทธิบัตรนะครับใน Milky Way ของผม และผมต้องการผลตอบแทนที่มากขึ้น ไม่ฉะนั้นก็ควรจะให้ผมนะครับได้ออกสินค้าใหม่ๆบ้างเนี่ยผมมีไอเดียเป็นร้อยเป็นสิบเลยคุณพ่อทำไมคุณพ่อไม่ให้ผมทำตรงนี้เองก็เป็นการจุดประกายนะครับ การทะเลาะกันอย่างรุนแรงระหว่างแฟรงก์กับฟอเรสต์นะครับ จนแฟรงก์คุณพ่อนะครับ ได้ขับไล่นะครับฟอเรสต์ออกไปจากบริษัทเลยฟอเรสต์เกิดความโกรธมากๆนะครับว่าเฮ้ย Milky Way ที่กอบกู้บริษัทเนี่ยมันก็เป็นไอเดียจากผมนะ วิธีการการผลิตเองก็ดีสูตรต่างๆ เองก็ดีทำไมคุณพ่อถึงทำกับผมแบบนี้ฟอเรสต์ลั่นวาจาออกมาเลยครับ ผมจะไปสร้างบริษัทของตัวเอง และจะกลับมาล้มบริษัทของพ่อให้ได้ และนี่นะครับคือจุดเริ่มต้นของ M ตัวที่2นะครับ Forrest Mars นะครับ ซึ่งทั้ง 2 M เนี่ยเดี๋ยวจะมาเจอกันในภายหลังนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับว่าเฮ้ยแล้วทำไมช็อกโกแลตบาร์ในช่วงนั้นเนี่ยมันถึงเติบโตอย่างมากนะครับในสหรัฐอเมริกาในยุคนั้นเนี่ยเกิดวิกฤตการณ์การขาดแคลนอาหารธัญพืชต่างๆนะครับทำให้บริษัทช็อกโกแลตบาร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Hershey's Mars นะครับหรือบริษัทอื่นๆเนี่ยก็ประโคมเลยครับการโฆษณาชวนเชื่อ การทำประชาสัมพันธ์ การทำการตลาดว่าการทานช็อกโกแลตบาร์เนี่ยมันให้พลังงานเทียบเท่ากับการทานอาหาร1มื้อเลยนะ ทานง่ายพกพาสะดวก มีทั้งเช้ากลางวันเย็น คุณจะทานเป็นมื้อไหนก็ได้ แถมยังมีถั่ว มีธัญพืชนะครับ peanut butter อะไรต่างๆนะครับ มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตอย่างมาก จุดนี้นะครับทำให้บริษัทช็อกโกแลตตอนนั้นนะครับ เติบโตแบบพรวดพราดเลยครับผม เติบโตอย่างรวดเร็วยอดขายก็หึ่ม เพราะคนเนี่ยเข้าใจโฆษณาว่าการทานช็อกโกแลตบาร์เนี่ยมันสามารถทดแทนการทานอาหารได้ ทีนี้นะครับเรากลับมาต่อกันจุดเริ่มต้นของ M&M กันอีกครั้งนะครับ Forrest Mars กับ Bruce Murray นะครับ เมื่อทั้งคู่นะครับตัดสินใจออกจากบริษัทของคุณพ่อตัวเองแล้ว ทั้งสองนะครับก็ได้มาเจอกันและก็ปรับทุกข์กันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วทั้งสองเนี่ยรู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ไม่ได้สนิทสนมกันมากนะครับ เพราะว่า ตัวบริษัทมาเองเนี่ยก็ต้องซื้อช็อกโกแลตนะครับในการทำนะครับ ช็อกโกแลตบาร์นะครับกับทางบริษัท Hershey นะครับซึ่งการติดต่อค้าขายเนี่ยทั้ง Forrest และ Bruce เนี่ยก็ได้รู้จักกันมาบ้างนะครับ ทั้งคู่นะครับก็มานั่งปรับความเข้าใจกันครับว่าเฮ้ยเราสองคนเนี่ยมีความเจตนาดีนะครับมีความหวังดีต่อบริษัทของพ่อตัวเอง มีไอเดียใหม่ๆนะครับแต่ทำไมคุณพ่อทั้งสองถึงไม่เข้าใจนะครับ ทั้งคู่นะครับเมื่อปรับความเข้าใจกันเสร็จนะครับ ก็ตกลงกันครับว่าจะก่อตั้งบริษัทช็อกโกแลตขึ้นมานะครับ โดยมีไอเดียเด็ดในการสร้างช็อกโกแลตที่เป็น product ใหม่นะครับ จากทาง Forrest นั่นก็คือช็อกโกแลตเคลือบนะครับที่จะไม่ละลายแม้จะเดินทางไกลขนาดไหนนะครับ มีลักษณะเป็นเม็ดกลมนะครับ ซึ่ง Forrest เองเนี่ยเขาเนี่ยได้เดินทางไปทั้งยุโรปอังกฤษนะครับ เพื่อเสาะหาไอเดียและแนวคิดใหม่ๆนะครับ จนไปพบขนมแบบเม็ดเนี่ยอย่างที่ว่านะครับจากอังกฤษและก็ได้ซื้อกลับมานะครับ ให้บรูซนะครับได้ลองชิม เมื่อบรูซลองชิมแล้วก็บอกเฮ้ยโหนี่มันสุดยอดเลยช็อกโกแลตอร่อยนะครับ แล้วก็เป็นเม็ดทานง่ายนะครับ อีกทั้งซื้อมาจากอังกฤษแล้วเนี่ยโหไม่ละลายยังคงตัวอยู่เหมือนเดิมเลย ทั้งคู่นะครับจึงตัดสินใจนะครับลงทุนนะครับ สร้างโรงงานที่จะทำช็อกโกแลตลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับมันว่า M&M นะครับ ซึ่ง M แน่นอนครับย่อมาจากทั้งคนเองนะครับ ทั้ง Forrest Mars นะครับ Bruce Murray นะครับ ก็ Mars and Murray นั่นเองนะครับ จนสุดท้ายนะครับก็ได้ช็อกโกแลตเม็ดหลากสีนะครับ ซึ่งเป็นช็อกโกแลตเคลือบและมีสโลแกนที่ติดหูอย่างมากนะครับ กับ Made in your mouth นะครับ not in your hand หรือในไทยเรารู้จักใน วลีว่าละลายในปากไม่ละลายในมือนะครับ เมื่อบริษัทก่อตั้งตัวขึ้นและออก product นี้มานะครับ ก็โด่งดังเป็นอย่างมากนะครับ ทุกคนนะครับในสหรัฐอเมริกาให้ความสนใจ เพราะเป็นขนมช็อกโกแลตแบบใหม่นะครับ มีรสชาติที่แตกต่างจากทั้ง Hershey แล้วมานะครับ มีลักษณะเป็นเม็ดทานง่ายนะครับ อีกทั้งนะครับ เมื่อบริษัทเนี่ยสามารถตั้งตัวได้แล้ว แล้วก็ มียอดขายในระดับหนึ่งทาง Forest และก็ Boots เนี่ยก็ได้แตกลายการผลิตนำวัตถุดิบที่เหลือจากการผลิตช็อกโกแลตนะครับ ไปนำไปผลิต อาหารสุนัขบ้างนะครับ หมากฝรั่งนะครับซึ่งใช้เทคโนโลยีการเคลือบนะครับอย่างหมากฝรั่งที่เรารู้จักในนามชิคเครตที่สมัยก่อนนะครับอาหารสุนัขอย่างยี่ห้อเพชรดีกีอย่างนี้นะครับผมนอกจากการขายประชาชนทั่วไปแล้วนะครับ M&M นะครับก็ได้มีการเข้าร่วมนะครับ ทำการผลิต ช็อกโกแลตนะครับส่งเป็นเสบียงให้กองทัพสหรัฐในช่วงนั้นนะครับซึ่งพอดีกับช่วงสงครามโลกด้วยนะครับทั้งหมากฝรั่งช็อกโกแลตนะครับ ที่มีจุดเด่นในการพกพาสะดวกนะครับพกไปที่ไหนก็ได้พกไปในป่าก็ได้อากาศร้อนก็ไม่ละลายนะครับและยังเป็นอาหารที่มีพลังงานสูงนะครับน้ำตาลมากทำให้ M&M นะครับถูกคัดเลือกนะครับเป็นหนึ่งในเสบียงนะครับสำหรับกองทหารที่ไปรบทั่วโลกของสหรัฐนะครับ ยอดขายของ M&M เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับพอผลิตเข้าร่วมเป็นเสบียงของสงครามแล้วก็พุ่งพรวดอย่างไม่หยุดนอกจากนั้นเอง M&M นะครับ พอสงครามจบเนี่ยทางกองทัพสหรัฐนะครับก็มีการแจกเสบียงที่เหลือนะครับให้กับหลายๆประเทศที่ กองทัพของสหรัฐเนี่ยได้เข้าไปโจมตีหรือเข้าไปปกป้องนะครับอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับก็มีการแจกผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลต M&M นะครับทำให้ในญี่ปุ่นเนี่ย M&M เป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากพอสงครามหมดการผลิตต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ M&M นะครับกลายเป็นยักษ์ใหญ่หนึ่งในจตุรเทพของช็อกโกแลตในอเมริกาโดยทันทีนะครับผมแต่สุดท้ายนะครับ Forrest กับ Booth นะครับก็ได้แยกทางกันนะครับโดย Forrest นะครับได้เข้าซื้อหุ้นทั้งหมดที่ Booth ถือไว้และกลายเป็นเจ้าของ แต่เพียงผู้เดียวนะครับ Forrest ก็กลับไปทำตามสิ่งที่ตนเองได้กล่าวกับพ่อไว้นั่นก็คือเข้าเทคโอเวอร์มาโดยทันทีนะครับและควบรวมบริษัทเข้าด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะครับ M&M ยังได้เข้าร่วมโครงการส่งเสบียงให้ NASA ซึ่งนักบินอวกาศที่ขึ้นไปกับยานอวกาศนะครับก็พก M&M ไปทานด้วยนะครับทำให้ M&M นั้นยิ่งโด่งดังเข้าไปใหญ่นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับของช็อกโกแลต นะครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมมีปุ่มหลังมาจากการโกรธแค้นคนในตระกูลตัวเองนะครับมีความทะเยอทะยานนะครับที่จะสร้างบริษัทมาเพื่อเป็นคู่แข่งนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของ M&M นะครับ ที่ปัจจุบันก็ยังมีขายตามท้องตลาดนะครับใครยังไม่เคยได้ชิมก็ลองไปซื้อทานก็ได้นะครับก็ยังไงนะครับผมสเต็ปนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube Facebook นะครับ Twitch นะครับของ Demo Podcast กันด้วยนะครับและก็ต่อจากนี้นะครับของเราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับมาให้ทุกท่านได้ฟังนะครับขอบคุณครับ